เรื่องนี้เกิดในปี 1998 ตอนนั้นนาตาชาไลอันเธอมีอายุ 14 ปี เธอแต่งตัวออกจากบ้านไปโรงเรียนตามปกติ แต่หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยกลับมาบ้านอีกเลย ในช่วงแรกครอบครัวนึกว่าเธอจะกลับบ้านมาเอง เพราะก่อนหน้านั้นเธอเคยหนีออกจากบ้านมาก่อน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ เพราะครั้งนี้เธอหายไปเลย จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี การค้นหาดำเนินไปอย่างเข้มข้น แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นเธอ จนเจ้าหน้าที่เริ่มคิดว่าเธออาจจะตกเป็นเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่อง เพราะช่วงนั้นมีคดีฆาตกรรมหญิงสาวเกิดขึ้นหลายคดี และยังมีนักโทษรายหนึ่งได้ออกมาบอกว่า เขานี่แหละเป็นคนฆาตกรรมนาตาชาเอง พร้อมยังบอกจุดซ่อนศพกับเจ้าหน้าที่ด้วย แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจกลับไม่พบอะไร เวลาได้ผ่านไปจนปี 2003 เธอได้เดินเข้าไปปรากฏตัวภายในศาล ตอนนั้นได้ผ่านไป 5 ปีแล้วนับตั้งแต่ที่เธอได้หายตัวไป ขณะที่ศาลกำลังไต่สวนคนฆาตกรรมเธอ เธอเดินเข้าไปในศาลแล้วบอกต่อหน้าทุกคนว่า เธอมาเป็นพยานและยืนยันว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ นักโทษคนนั้นเขาไม่ได้ฆาตกรรมเธอ ทุกคนต่างตกใจและตกตะลึง และคำถามตามมาที่ทุกคนอยากรู้คือ เธอหายไปไหนมาตลอด 5 ปี เธอรับสารภาพว่าเธอเต็มใจที่จะหนีออกจากบ้านเอง เพื่อไปอยู่ที่บ้านแฟนหนุ่มวัย 21 ปี เขาชื่อสกอต โดยเธอแอบอยู่ในบ้านของเขามาตลอด 5 ปี บ้านหลังนั้นจะปิดม่านทึบ ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้จากข้างนอก เธอมักจะซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเวลามีคนมาเยี่ยมบ้านแฟนหนุ่ม สาเหตุที่หนีออกจากบ้านเพราะพ่อแม่ของเธอได้หย่าร้างกันทำให้เธอเป็นเด็กมีปัญหา หลังความจริงถูกเปิดเผยออกมา เธอถูกทางการปรับเป็นเงิน 700,000 บาท ฐานทำให้เจ้าหน้าที่เสียเวลา ส่วนแฟนหนุ่มของเธอถูกจำคุก 1 ปีในข้อหาให้การเท็จ เพราะเขาเคยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่านาตาชาอยู่ที่ไหน แต่ที่น่าทึ่งคือเรื่องของเธอกลับมาทำเงินให้เธอได้อย่างมหาศาล เธอขายลิขสิทธิ์ของตัวเองให้รายการวิทยุได้เงินมา 4 ล้านบาท ข่าวการแต่งงานของเธอกับสกอตทำเงินให้ทั้งคู่ได้อีก 7 ล้านบาท รวมแล้วเธอได้เงินจากเรื่องราวของตัวเองไปมากกว่า 11 ล้านบาท